เอาละสิ งานนี้ชาวบ้านจับพิรุธพ่อแม่ และถามว่าจงใจที่จะให้ลุงเป็นเหยื่อใช่หรือไม่ถึงเตรียมกระเป๋าเสื้อผ้าไว้ แล้วไม่ขึ้นไปเองให้ลุงเอาไปให้น้อง และสั่งว่าหากลุงเจอน้องให้เปลี่ยนเสื้อผ้าให้น้องด้วย ให้อาหารให้นมให้น้ำน้องดื่มด้วย ซึ่งงานนี้นี่ล่ะค่ะ ในคลิปนี้นะคะ คุณพ่อบอกว่าตัวเองค้นหาลูกมา3 วันเหนื่อยแล้วก็เลยไม่ได้ไป เลยเอากระเป๋าเสื้อผ้า และอาหารการกินที่เตรียมไว้ให้คุณลุงพลค่ะ แต่คุณลุงพลเนี่ยจะซวยหรือไม่ เพราะคุณลุงพลนะคะ คือไปจับเสื้อในกระเป๋า เพื่อให้เจ้าหน้าที่ไปคุมร่างให้น้อง และยังไม่พอตอนที่ไปเจอศพน้องนะ คุณลุงก็ไปร้องไห้อยู่ใกล้ๆ แล้วก็ทั้งมือคุณลุงนะคะ ก็กำพื้นดินกำหญ้าควักดินอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ DNA ลุงก็ต้องหล่นลงไปตรงพื้นตรงนั้นนะคะ แล้วก็ดีไม่ดีกระเด็นถูกร่างน้อง เพราะร่างน้องกับลุงก็อยู่ใกล้กันที่ลุงร้องไห้ นี่แหละเลยทำให้ลุงกังวลใจว่า อ้าว ถ้าอย่างเงี้ยตรวจ DNA แล้วผมจับเสื้อน้องถ้าเอาในนั้นนะ จะไม่เจอเหรอ แต่ถ้า DNA บนร่างน้องเนี่ย ผมไม่ได้สัมผัสบนตัวน้องนะ แต่ว่าผมไปร้องไห้อยู่ใกล้ๆ อันนี้จะกระเด็นไปไหม อันนี้ก็ไม่รู้ค่ะ ส่วนนะคะ นางจะบอกว่าหากคุณลุงพลเป็นผู้ร้ายตัวจริงนะคะ จะฉลาดค่ะ เพราะผู้ร้ายตัวจริงนะคะ เปลี่ยนกางเกงน้องไปเรียบร้อย ถอดเสื้อไปเรียบร้อยแล้ว พวกนี้ถึงรู้ได้ว่าเขาฉลาด เพราะเขาจะไม่ให้ใครเจอ DNA แต่คุณลุงพลเนี่ยกลับไม่ได้ระมัดระวังไม่นึกถึงว่ามันจะเจอ DNA กลับไปร้องไห้อยู่ใกล้ๆ น้ำมูกน้ำหูน้ำตากระเด็นไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วแถมยังไปจับเสื้อในกระเป๋าเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปคุมร่างน้องนะคะ เจ้าหน้าที่ยังมีถุงมือนะ แต่ลุงไม่มีถุงมือนะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะทำให้ลุงกลายตกเป็นนะคะเขาเรียกว่าคนจริงใจตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดหรือไม่ยังไงไปฟังกันในคลิปนี้เลยนะคะ
ทีวีนะฮะแล้วก็คุณลุงพลเองเนี่ย วันนี้ถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยนะฮะเจ้าตัวกังวลเรื่องหนึ่งจริงๆฮะก็คือเรื่องกรณีว่าถ้าหมายจับออกค่ำคืนนี้หรือพรุ่งนี้จะเป็นผมหรือไม่ วันนี้ที่น้องไอซ์ไปนั่งคุยเราก็ถามบอกลุงพลคือลุงพลแกไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยนะฮะอยู่ๆคุณลุงพลก็เหมือนกับเล่าอ่ะพอเราถามไปลุงก็เล่าเราบอกลุงทำไมลุงพูดอย่างนี้อ่ะทำไมอยู่ๆลุงบอกว่าถ้าหมายจับออกมันอาจจะมาเป็นลุงถูกไหมฮะคุณลุงเปิดใจกับเราอย่างตรงไปตรงมาบอกว่าผมกังวลใจจังเลยว่าหมายจับมันจะเป็นผมเนื่องจากว่าทุกวันที่ผ่านมาผมแสดงความบริสุทธิ์ใจมาโดยตลอดว่าผมไปไหนผมอยู่กับใครผมทำอะไร แต่ว่าในวันที่มีการไปเจอศพชมพู่คุณผู้ชมฮะ คุณลุงบอกว่าผมเนี่ยแหละ คือคนที่ไปสัมผัสของของชมพู่ ดังนั้นถ้าตำรวจเก็บวัตถุพยานทั้งหมด มันก็ต้องมี DNA ผม เราฟังแล้วก็บอกเอ๊ะลุงไปสัมผัสอะไรของชมพู่ ทำไมลุงมาพูดเรื่องนี้วันนี้ ลุงก็บอกเอางี้ขอให้ฟังแบบใจเป็นธรรมเลยนะฮะคุณลุงบอกผมบริสุทธิ์ใจที่ผมพูดเนื่องจากว่าตอนที่ผมเนี่ยจะต้องขึ้นไปบนเขาเพื่อจะไปหาน้องชมพู่เพราะอย่างที่เราบอกเนี่ยคุณผู้ชมฮะว่าตอนแรกเลยเนี่ยมันมีคนไปเจอรองเท้าก่อนแล้วก็วิ่งกันมาบอก คนในกกอกบอกว่าเนี่ยเฮ้ย เจอรองเท้าชมพู่ตอนนั้นลุงบอกทุกคนก็มีความหวังอะฝ้ายว่าเฮ้ยเอาแหละถ้าเจอรองเท้าน้องชมพู่ก็แสดงว่าชมพู่ยังอยู่ ดังนั้นลุงพลบอกว่าผมก็เลยลงมาบอกครอบครัวของชมพู่ ตอนที่มาบอกครอบครัวของชมพู่ปรากฏว่าคุณพ่อกับคุณแม่น้องชมพู่ก็มีความหวังว่าลูกยังอยู่ ดังนั้นพ่อกับแม่น้องชมพู่เลยแพ็คกระเป๋า ฟังตรงนี้ดีๆนะฮะสำคัญ นี่เราจำลองเหตุการณ์ให้ดูก็คือลุงพลกำลังกลัวว่าหมายจับหวยจะมาออกที่ลุงตรงนี้แหละฮะเนื่องจากว่าพอพ่อกับแม่แพ็คของถูกไหมฝ้าย เพื่อที่คิดว่าเฮ้ยเจอรองเท้าแล้วแล้วลุงเนี่ยก็มาบอกพ่อกับแม่น้องพ่อกับแม่น้องก็เลยให้เป้ นะฮะกับลุงพลไปหนึ่งใบบอกว่าเนี่ยเอาของกินขึ้นไปให้ชมพู่หน่อยนะฮะลุงแกก็เลยรับของมาครับคุณผู้ชมฮะหลังจากลุงรับของมาเรียบร้อยแล้วอ่ะดูนะฮะ ลุงแกก็เลยเดินทางออกมาเพื่อที่จะขึ้นเขา
ค่ะ
จนสุดท้ายตำรวจ นะฮะ ก็ไปกัน
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันฮะ ย้ำว่ากระเป๋ารับมาแล้ว หลังจากนั้นก็ออกตามหาจนในที่สุดอ้าวตายแล้วน้องไม่ได้มีชีวิตอยู่ ตำรวจกับเจ้าหน้าที่หรือชาวบ้านบอกเฮ้ยเจอศพชมพู่ลุงบอกผมก็เข้าไปดูตอนที่เข้าไปดูจังหวะนี้เองเนี่ยอย่าลืมนะน้องชมพู่เนี่ยไม่ได้ใส่เสื้อผ้าน้องชมพู่อยู่ในร่างเปลือยนะฮะ หลังจากนั้นลุงบอกด้วยความที่ผมรักหลานทำไมไหมฮะผมก็หยิบเสื้อนี่สำคัญนะฮะในกระเป๋าเป้ เพราะพ่อกับแม่ก็ฝากมาเลยบอกว่าเฮ้ยเอาเสื้อไปคลุมร่างของน้องหน่อย เห็นหรือยังฮะ แล้วนอกจากนี้พอผมส่งเสื้อให้กับเจ้าหน้าที่เสื้อผมก็เลยคลุมอยู่บนศพ ดังนั้นลุงจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นตำรวจจะมัดด้วยเรื่อง DNA มันก็ต้องเป็น DNA ผมน่ะสิถูกไหมฮะ เห็นไหมเห็นเป้ไหม
เนี่ยค่ะ
น
สีน้ำเงิน
ี่คือภาพที่ลุงกำลังกลัวว่าหมายจับหวยมันจะมาออกที่ผมแบบนี้
อ่า
แล้วถ้ากลับไปที่ภาพขวามือหน่อยฮะขอดูภาพขวามือแล้วเปิดเสียงภาพขวามือในอดีตขึ้นมาหน่อยนี่ฮะ คุณผู้ชมฮะ ดังนั้นเนี่ยที่มีการบอกว่ามันมีพวกเส้นผมหรืออะไรตกอยู่ด้วย แล้วก็ถ้าจะมาล็อกตัวผมเนี่ยคือลุงบอกก็ผมอยู่ใกล้ศพชมพู่ที่สุด เราก็ถามบอกลุงครับในกระเป๋าเป้ลุงอะที่พ่อกับแม่น้องแพ็คของมาให้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ลุงบอกว่าในกระเป๋าเป้ที่มีการแพ็คของมาให้นะฮะคุณผู้ชมฮะลองดูหน่อยนะฮะนี่มีอะไรบ้างฝ้าย
คุณพ่อใส่นมเปรี้ยวรสที่น้องชอบมาให้กล่องหนึ่งเสื้อผ้าสำหรับเปลี่ยนใหม่นะคะเพราะพ่อคิดว่าคือน้องน่าจะยังมีชีวิตอยู่แล้วหายจากบ้านไปหลายวันมีขนมค่ะกลัวลูกหิวมีลิ้นจี่ที่น้องชอบผ้าขนหนูผืนเล็กแม่บอกน้องติดผ้าอยู่ผืนหนึ่งที่น้องจะเรียกหาตลอดแม่ก็เอาผ้าผืนนี้ใส่กระเป๋าให้ลูกด้วยแล้วก็น้ำเปล่าอีกขวดหนึ่งค่ะ
ถามว่าลุงกลัวติดคุกเอาพูดกันตามตรงเนี่ยนะฮะโดยการโดนออกหมายจับเพราะพอตำรวจเรียกสิ่งของอย่าเรียกตำรวจเรียกเลยฮะลุงแกรักหลานแกบอกเห็นหลานอยู่ในสภาพเปลือยแกก็เลยหยิบของในกระเป๋าส่งให้ตำรวจไปคุมน้อง มันมีอะไรบ้างที่ลุงสัมผัสก็คือ
ชุดกระโปรงสีชมพูแล้วก็กางเกงสีขาวนะคะยื่นให้เจ้าหน้าที่คลุมศพเด็กเอาไว้สิ่งเนี้ยลุงใช้มือจับเพราะฉะนั้นถ้ามันมี DNA มันก็ต้องเป็นของผม
กางเกงมันก็ต้องมีของผม ดังนั้นตอนนี้ถ้าหมายจับออกมาเป็นผม วันนี้ลุงขอเปิดใจก่อนว่าพูดด้วยความเคารพว่าคดีนี้อย่าจับแพะนะฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่คือสิ่งที่ลุงสัมผัสแล้วส่งไปคุมร่างน้อง ถ้าวันนี้ลุงบอกจะออกหมายจับเพราะมันมีดีเอ็นเอที่ปรากฏอยู่ ก็ผมจับจริงอะแต่จะทำยังไงได้ ลองฟังเสียงคุณลุงหน่อยนะฮะเรื่องนี้ครับ
คือเอาชุดที่ผมเตรียมมาน่ะไปคลุมศพน้องไว้เพราะว่าน้องเปลือยกายอยู่ครับตอนที่ไปเห็นน้องชมพู่ไม่ได้จับครับแต่เป็นระยะที่อยู่ใกล้มากเท่ากับกล้องนี่แหละเท่ากับกล้องตัวนี้ก็คือตอนที่เข้าไปน่ะ วันนั้นอากาศมัน42องศาไหมร้อนจัด พวกวอร์มพวกอะไรที่ผมใส่ปิดหน้านะ จังหวะที่ร้อง ตะโกนบอกสั่งนู้นสั่งนี่น่ะ มันอาจจะเป็นไม่ได้ไหมพวกเหงื่อพวกอะไรก็อันนี้ก็เป็นกังวลนะว่าเหงื่อมันเราจะกระเด็นไปโดนน้องไหม หรือว่าเสื้อผ้าอีกชุดหนึ่งที่พ่อแม่เขาเตรียมให้น่ะ เพราะเสื้อผ้าน่ะจะมีผ้าเช็ดตัวหนึ่งผืนกางเกง แล้วก็เสื้อ ที่พ่อน้องชมพู่เตรียมให้ซึ่งผมเป็นคนสะพายขึ้นไปทั้งกระเป๋าทั้งเสื้อผ้า การสัมผัสตัวน้องเนี่ย มันต้องติดที่ตัวน้องต้องไปจับตัวน้องโดยตรงครับ ไม่ได้จับครับ
เพราะฉะนั้นลุงกำลังกังวลว่าถ้าเกิดเหงื่อผมไปโดน
มันกระเด็นตกพ้งตกพื้นแล้วตำรวจเก็บ DNA ใกล้ๆศพเด็กไปมันก็น่าจะมีของผมถ้าคุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยลุงกำทั้งหญ้ากำทั้งดินที่พื้นด้วยความเสียใจอะค่ะ
นี่ฮะ เอาเปิดภาพนิ่มเต็มนะฮะเพราะงั้นตอนนี้เก็บหลักฐานทั้งหมดถูกไหมฮะแล้วลุงบอกคือผมขอก่อนเนี่ยผมอยู่ใกล้ศพเด็กแต่ไม่ได้จับศพเด็ก
ค่ะ
แต่เนี่ยผมกำดินกำหญ้าแล้วมันมีไหมเช่นอะน้ำลายเหงื่อที่มันกระเด็นไปโดนเด็ก โอ้ คุณผู้ชมฮะเดิมทีมีข่าวว่าผลเนี่ยจะออกวันนี้นะฮะผลตรวจ DNA จะออกวันนี้ทั้งหมด แต่ปรากฏว่าวันนี้ผลยังไม่ออกมา
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ล่าสุดตรวจสอบรองผู้บังคับการตำรวจภูธรมุกดาหารนะคะท่านบอกว่าผลตั้งต้นเนี่ยตำรวจพอมีอยู่บ้างแต่ตอนนี้ขอตรวจสอบโดยละเอียดเพราะว่าเป็นคดีสำคัญค่ะตอนนี้ยังไม่ได้นะคะ
นี่ วันนี้มีข่าวว่าเดิมทีเนี่ยอาจจะใกล้แล้วเอาใช้คำนี้แล้วกันนะฮะว่าใครจะโดนออกหมายจับ วันนี้ลุงก็เลยเปิดใจกับเราว่าผมก็กังวลมากว่า มันจะกลายมาเป็นผมเอง วันนี้คุณผู้ชมฮะเราก็เลยไปเช็คกับทางคุณพ่อของน้องชมพู่ว่าคุณพ่อ นำเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าไปให้ลุงพลจริงไหมวันนี้คุณพ่ออนามัยเปิดใจกับเราเนี่ยนะฮะว่าจริงใช่ไหมฝ้าย
ใช่ค่ะคือพ่อบอกว่าช่วงตั้งแต่วันที่ลูกหายไปตอนนั้นเสียใจมากแล้วก็12 13ที่กำลังตามหาอยู่เนี่ยก็พยายามคิดว่าอ่ะเดี๋ยวถ้าไปค้นหาลูกก็จะเอากระเป๋าเล็กๆเนี่ยติดตัวไปด้วยพอเจอเขา เขาหิวก็จะได้เอาของให้เขากินเอาเสื้อผ้าให้เขาเปลี่ยนพอวันนั้นเนี่ยชาวบ้านวิ่งมาบอกว่าเจอรองเท้าเด็กป้าตุ่นจำได้ใช่ไหมคะเจอรองเท้าเด็กแล้วก็วิ่งมาบอกพ่อบอกว่าวันนั้นเอาจริงผมหาลูกมา3วันผมเดินไม่ไหวลุงก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปดูน้องให้พ่อก็เลยยื่นไอ้กระเป๋าใบเนี้ยฝากให้ลุงพลไปแล้วก็บอกว่าถ้าเจอน้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้น้องนะเอาขนมเอานมเปรี้ยวให้น้องกินเราก็ถามว่าแล้วตอนนี้ไอ้กระเป๋าใบนี้ไปไหนคือวันนั้นด้วยความที่มันชุลมุนมากทุกคนก็วุ่นอยู่กับการนำร่างของน้องลงมาจากเขาลุงบอกว่าทิ้งกระเป๋าใบเนี้ยไว้บนเขาแล้วเพราะเชื่อว่าถ้าวิญญาณเด็กอยู่ตรงนั้นนมเปรี้ยวขนมที่อยู่ในนั้นก็จะเป็นเครื่องเซ่นสังเวยเขาค่ะแต่ว่าหลังจากที่เก็บศพลงมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยตำรวจเก็บกระเป๋าใบนี้ไปเป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่ะ อ๋อ อ๋อลุงก็เลยยิ่งกังวลว่าถ้าเกิดคนไม่เข้าใจตำรวจไปเจอกระเป๋าร่วงอยู่อ้าวจับลุงเลย
ค่ะ
แต่คุณพ่อก็ยังคิดว่า3 วันก็คือลูกยังมีชีวิตพ่อก็เลยแพ็คของให้
ใช่ค่ะ
ไหนลองฟังเสียงคุณพ่อหน่อยฮะ
ลุงก็เดินมาตามหลังนะผมก็เอาให้ลุง
ลุงพล
ใช่ครับกระเป๋าใบนั้น
แล้วเราได้ฝากฝังอะไรบอกอะไรลุงพล
ก็ฝากว่าถ้าเจอน้องให้เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ด้วยให้กินนมด้วยให้กินน้ำด้วยให้กินนมด้วยนมด้วยครับ ก็ยังเชื่อใจตำรวจอยู่ครับ ก็มั่นใจอยู่ครับ
ใกล้หรือยัง
คิดว่า ก็น่าจะใกล้นะครับ ถ้าคิดว่านะ
ครับ
ใจหนึ่งนะครับ อีกใจหนึ่งก็กลัวอยู่ ในใจใครก็แขนนะ แต่เราต้อง ลูกเราก็ยังมีคนหนึ่งแล้วก็ต้องเดินหน้าอีกต่อไป แล้วก็ทำใจอยู่ ถ้านักข่าวกลับหมดนะอยู่กันสองคนสามแม่ลูกนะมันจะเงียบแล้วก็เราก็เริ่มคิดมาแล้วนะ คิดถึงลูกเราแล้ว รู้ว่าพ่อแม่ทำไมไม่โศกเศร้าไม่ร้องไห้ เราจะร้องไห้ทุกวันก็ไม่ได้ เพราะเราก็คุยกับตำรวจ
ผู้ชมฮะทั้งหมดนี้รอดูนะฮะว่าหมายจับจะไปลงที่ใครวันนี้เราก็ยังตอบไม่ได้จริงๆแต่ว่าเอาละนี่คือสิ่งที่ครอบครัวยืนยันว่าที่ต้องแพ็คกระเป๋ารอเพราะพ่อกับแม่ยังคิดว่าน้องมีชีวิต นะฮะไม่คิดว่าน้องจะเสียชีวิตก็เลยเอาของส่งให้กับลุง